สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ทางหลวงหมายเลข 340 นะครับ ช่วงต่างระดับไปอำเภอเสนานะครับผมช่วงนี้ บางบัวทองสุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ ข้างหน้าจะเป็นงานก่อสร้างนะครับผมเป็นงานก่อสร้างทาง หลวงหมายเลข 340 นะครับผม ตรงนี้กม.ที่ 50 นะครับกม. 50 วันนี้เราจะไป สุพรรณด่านช้างนะครับผม สุพรรณบุรีด่านช้าง เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับผมเริ่มก่อสร้างแล้ว ช่วงนี้จะเป็นทางเบี่ยงนะครับ ช่วงนี้จะเป็นทางเบี่ยง ก่อสร้างฝั่งตรงข้ามนะครับ ขาเข้านะครับก่อสร้างขาเข้ากรุงเทพนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ ปิดสลับกันนะครับ ปิดฝั่งนู้นเพื่อจะทำการก่อสร้าง พอเสร็จแล้วก็จะปิดสลับกันนะครับไปวิ่งไปใช้ฝั่งนู้นแล้วก็มาทำฝั่งนี้ต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ คืบหน้าไป เยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะตั้งแต่ปิดมานี่ก็น่าจะประมาณเกือบ3 เดือนได้แล้วครับ อยู่ในขั้นตอนการเทนะครับกำลังจะเท เป็นพื้นคอนกรีตนะครับเป็นพื้นคอนกรีต ปิดทำไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบอกใช้เวลา3 ปีนะครับผมในการทำในการก่อสร้าง ช่วงนี้นะครับช่วงจากกม. 50 ถึง ถนนเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าเป็นช่วง เทศกาล ที่รถใช้เยอะๆหรือไม่ก็มีอุบัติเหตุนะครับรถจะติดมากเลยนะครับผมตรงนี้ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลคนเลี่ยงนะครับผม คนเลี่ยงเพราะว่าเส้น มาสุพรรณนี้คือไปได้หลายทางเหมือนกันนะครับ ใช้สายเอเชียแทนก็ได้นะครับ โอ้แต่สุพรรณก็ต้อง เข้ามาทางอ่างทองก็จะอ้อมอีก หรือไม่ก็เราก็เลี้ยว เข้าบางเลนก็ได้นะครับผมเข้าบางเลนก็ได้ ตรงลาดบัวหลวงนะครับเข้าบางเลน หรือไม่ก็ ตรงลาดบัวหลวงเข้า สองพี่น้องครับผมสองพี่น้องสุพรรณบุรี เข้าอำเภอสองพี่น้องก็ได้นะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้บอกว่าลาดบัวหลวง เดี๋ยวเข้าบางเลนไม่ใช่นะครับผมขออภัยนะครับเป็นแยกนพวงศ์นะครับผมออกจากลาดหลุมแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างสะพานนะครับผมงานก่อสร้างสะพานทางข้าม เป็นงานก่อสร้างสะพานยกระดับนะครับ เพื่อจะข้ามคลองบ้านห้วยนะครับผม คลองบ้านห้วยนะครับตรงนี้กม. 52บวก923นะครับผมกม.อันนี้กม. 53นะครับผม งานสะพานนะครับเป็นงานสะพาน เป็นงานสะพานยกระดับนะครับ ก็คง อีกนานนะครับอีก3 ปีนะครับผม ปี70ปี71นะครับถึงจะแล้วเสร็จนะครับผม68 69 70ใช้งานแบบเต็มรูปแบบก็คงเป็นปี71นะครับผม เป็นงานขยายทางนะครับผมเป็นการขยายทาง ตรงไหนที่เป็น2เลนก็จะเป็น3เลนนะครับฝั่งละนะครับ ตรงไหนที่เป็น3อยู่แล้วก็ขยายเป็น4นะครับผม ซึ่งจะผ่าน พื้นที่สำคัญก็คืออำเภอ บางปะมานะครับผมอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าวันธรรมดาปกติก็รถก็วิ่งได้ครับสบายๆครับเป็นเลนสวนธรรมดานะครับ แต่ว่ากั้นกลางนะครับผม ห้ามแซงนะครับผม แซงไม่ได้นะครับต้องตามไปกันไปเรื่อยๆนะครับผม ปิดทำช่วง จากกม. 50ตรงนี้ก็จะเป็นงานสะพานครับผมเป็นงานสะพาน งานสะพานครับงานสะพานข้ามคลองนะครับ คลองชลประทานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสะพานระดับไม่ได้ยกระดับเหมือนสะพานแรกนะครับ ดูจากการวางโครงสร้างแล้วไม่ได้ยกระดับสูงเหมือนสะพาน ตรงช่วงกม. 53นะครับผม ตัวนี้ก็กม. 55นะครับผมถนนทางหลวงหมายเลข340นะครับ อ๋อแสดงว่าปิดทำช่วงหนึ่งก็ยาวเหมือนกันนะครับจากกม. 50 ทุ่งนาก็เขียวชอุ่มนะครับผม สองฝั่งนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดู นาปังนะครับผมนาปัง ข้าวกำลังเขียวเลยนะครับกำลังขึ้นเลยครับ สุพรรณบุรีนะครับ ที่นี่สุพรรณบุรี จะมีการทำนาปังนะครับ ทำนาปังวน2 ปี 5 ครั้งนะครับผม2 ปี 5 ครั้ง ก็เท่ากับปีละ2 ครั้งครึ่งนะครับผม รอบหนึ่งก็ประมาณ4 เดือนกว่านะครับ รวมทั้งตากดิน รวมทั้งเก็บเกี่ยวด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ศูนย์ควบคุมนะครับผม ศูนย์ควบคุมโครงการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานสะพานนะครับ งานสะพานที่3นะครับผม งานสะพานข้ามคลอง ตรงนี้น่าจะเป็นยกระดับนะครับ มีการทุบสะพานเก่าออกนะครับ กำลังทุบสะพานเก่าออก โอ้ทุบเลย งานข้ามคลองครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางยกระดับสูงนะครับ ทุบสะพานเดิมออกนะครับผม โอ้ปิดเพิ่มเยอะนะครับผม ปิดเพิ่มเยอะ ร่วม10 กิโลได้นะครับผมร่วม10 กิโลได้ ครับจนถึงตรงนี้นะครับ ครับผม10 กิโลนะครับผมที่ปิดแต่ละช่วงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ